ภาพของความวุ่นวายที่ปราสาทตาควาย เสียงปะทะคารมระหว่างนักท่องเที่ยว และการเผชิญหน้าที่ชายแดน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือส่วนหนึ่งของเกมทำคอนเทนต์ที่ถูกวางแผนมาอย่างดีจากฝั่งกัมพูชา และกองทัพไทยรู้ทันเกมนี้ทั้งหมด พลโทบุญสินภักดีกลางแม่ทัพภาคที่2ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า พฤติกรรมของทหารเขมรที่ขึ้นมาป่วนรายวันที่ชายแดนนั้น หน้าฉากกับหลังฉากไม่เหมือนกันเลย พวกเขาไม่ได้ขึ้นมาเพื่อจะรบ แต่ขึ้นมาเพื่อเล่นเกมการเมือง และทำคอนเทนต์กลับไปเผยแพร่ในประเทศตัวเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ทหารเขมรกลุ่มหนึ่ง 6-7 คนเดินขึ้นมา บางคนถืออาวุธหนักอย่าง RPG ขึ้นมาโชว์ ถ่ายรูป ถ่ายคลิป ยั่วยุ โต้เถียงกับทหารไทย พอได้ฟุตเทจที่ต้องการแล้ว ทหารไทยเข้าไประงับเหตุและเตือน พวกเขาก็เดินกลับลงไป จบหนึ่งคอนเทนต์ แล้วคลิปเหล่านี้ก็จะไปปรากฏในโซเชียลมีเดียของฝั่งกัมพูชา พร้อมกับคำกล่าวอ้างที่บิดเบือน แม่ทัพภาคที่2ย้ำกับกำลังพลและประชาชนว่าต้องอดทน เรารู้ว่าการกระทำของพวกเขามันน่ารำคาญและยั่วยุ แต่ถ้าเราใจร้อน ถ้าเราใช้กำลังก่อน มันจะเข้าทางพวกเขาเต็มๆ พวกเขาจะได้ภาพที่ต้องการไปทันที ดังนั้นยุทธศาสตร์ของไทยคือ นิ่งให้เป็น เย็นให้พอ และรู้ให้ทัน และเข้าจัดการตามกฎระเบียบเท่านั้น อย่างกรณีการพยายามนำผ้าพันคอที่มีลายธงชาติกัมพูชา มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ทหารไทยก็เข้าไปห้ามปรามทันที เพราะมันผิดกฎกติกาที่ตกลงกันไว้ ถ้าคุณจะแค่แขวนไว้ที่คอส่วนตัว นั่นคือสิทธิ์ของคุณ แต่ถ้าจะนำมาใช้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่ของเรา เราไม่อนุญาตและจะเชิญลงจากพื้นที่ทันที และในขณะที่กัมพูชากำลังพยายามสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ผ่านโซเชียลมีเดีย กองทัพไทยกลับเลือกที่จะตอกย้ำความจริงทางประวัติศาสตร์ ด้วยหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ โดยเฉพาะคำยืนยันจากพลโทกนกเนตร เขวสนา อดีตแม่ทัพภาคที่2และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ผู้ที่เคยรับผิดชอบพื้นที่นี้โดยตรง ท่านยืนยันว่าเรายึดตามแผนที่ของกองทัพไทย คือแผนที่มาตราส่วน1:50,000 ซึ่งระบุชัดเจนว่าปราสาททั้ง3แห่งอยู่ในเขตประเทศไทย และที่สำคัญกว่านั้นท่านได้เปิดเผยถึงรั้วกั้นแนวชายแดนที่เคยมีอยู่ในช่วงปี 2558 ในอดีต ทหารไทยเป็นผู้ถือกุญแจเปิดปิดรั้วนี้ตามเวลา หากนักท่องเที่ยวกัมพูชาจะขึ้นมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมืองธม จะต้องมารับบัตรคิวจากฝั่งไทยก่อน เพื่อผ่านขึ้นไปเที่ยวบนปราสาท นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าใครคือเจ้าของพื้นที่ และหลักฐานที่ดิ้นไม่หลุดที่สุดคือภาพถ่ายประวัติศาสตร์ในวันที่ 13 สิงหาคม 2558 ซึ่งพลโทกนกในขณะนั้น ได้ถ่ายภาพร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา และผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ของกัมพูชา โดยทั้งหมดยืนอยู่ที่รั้วทางขึ้นปราสาทตาเมืองธมฝั่งประเทศไทย ภาพถ่ายใบนี้มันคือการยอมรับอธิปไตยของไทยโดยดุษฎี จากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาเองในขณะนั้น มันคือหลักฐานที่ทรงพลังยิ่งกว่าคลิปคอนเทนต์ยั่วยุใดๆที่พวกเขาพยายามสร้างขึ้นมาในวันนี้ คำถามคือ แล้วรั้วนั้นหายไปไหน มีรายงานว่ารั้วดังกล่าวถูกรื้อออกไปหลังการสู้รบในปี 2554 ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะรัฐบาลไทยในขณะนั้นมีนโยบายรื้อฟื้นความสัมพันธ์ และลดความตึงเครียด เพื่อใช้พื้นที่ในการประสานงาน และส่งเสริมการท่องเที่ยว มันคือการแสดงเจตนาที่ดีที่กลับถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการบิดเบือนในวันนี้ แต่เมื่อเจตนาดีของเราไม่ได้รับการตอบสนอง แม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้ย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่า หากรัฐบาลมีคำสั่งให้กลับไปปิดรั้วเหมือนเดิมกำลังทหารก็พร้อมจะทำทันที และที่สำคัญกว่านั้น หากกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงมาก่อน เราก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับทันทีเช่นกัน นี่คือความแตกต่างระหว่างการใช้หลักพันความอดทนของไทย กับการใช้โซเชียลมีเดียและความก้าวร้าวของกัมพูชา เราไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นเกมปั่นป่วนรายวันกับเขา เพราะความจริงและประวัติศาสตร์มันฟ้องอยู่ทนโท่ และกองทัพของเราก็พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกนำหลักฐานในอดีตมาตอกย้ำความจริงในปัจจุบัน และเปิดโปงเกมทำคอนเทนต์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความขัดแย้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเราพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ